จากสถานการณ์ราคาสุกรตกต่ำของประเทศไทย ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2566 จนถึงต้นปี 2567 สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรจังหวัดน่านได้รับผลกระทบเรื่องราคาสุกรตกต่ำเป็นอย่างมาก ราคาสุกรหน้าฟาร์มในพื้นที่ต่ำสุดอยู่ที่ราคา 50 บาทต่อกิโลกรัม สภาเกษตรกรจังหวัดน่านได้เล็งเห็นปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร จึงได้มีแนวคิดในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรของจังหวัดน่าน สภาเกษตรกรจังหวัดน่าน ลงพื้นที่เยี่ยมชมโรงตัดแต่งชิ้นส่วนสุกร พร้อมพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการบริษัทไบโอน่านจำกัด เพื่อร่วมหารือแนวทางการส่งเสริมและพัฒนา ยกระดับการเลี้ยงสุกรของเกษตรกรจังหวัดน่าน ให้มีทางเลือกในการเลี้ยงสุกร และยังเป็นการแก้ไขปัญหาราคาสุกรตกต่ำแก่กลุ่มเกษตรกร ประกอบกับสภาเกษตรกรจังหวัดน่าน มีกลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูตำบลนาปัง ซึ่งขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช 2553 กับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดน่าน จึงมีแนวคิดร่วมกับผู้ประกอบการ จัดกิจกรรมนำร่องการบูรณาการและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มเกษตรกร โดยมีการประสานงานหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมจัดกิจกรรมขึ้น ในวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 2567 ณ หอประชุมบ้านม่วงใหม่พัฒนา ตำบลนาปัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน โดยมีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ นายพงศกร พุทธตรงประธานสภาเกษตรกรจังหวัดน่าน เป็นประธานในการเปิดกิจกรรม บูรณาการและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร สภาเกษตรกรจังหวัดน่าน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นายศรีไลติ๊บแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาปัง กล่าวถึงบทบาทหน้าที่และแนวนโยบายการส่งเสริมอาชีพขององค์การบริหารส่วนตำบลนาปัง นายอนุกุลกองแก้วหัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตรสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดน่าน กล่าวชี้แจงรายละเอียดและความเป็นมาของกิจกรรมการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร กิจกรรมดังกล่าวได้บูรณาการร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน โดยดร.วุฒิกร สแก้วอาจารย์ประจำสาขาสัตวศาสตร์และประมงคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน บรรยายถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องอาหารสุกร กระบวนการผลิตและโรคของสุกร แก่ผู้ร่วมกิจกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ได้มีการพัฒนาสายพันธุ์หมูดำน่านหรือหมูดำพรีเมียม ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทนทานต่อโรค เหมาะกับสภาพแวดล้อมจังหวัดน่าน เนื้อหมูดำน่านจะเป็นเนื้อคุณภาพ มีความนุ่ม หอม และมีไขมันแทรกในกล้ามเนื้อมากกว่าหมูทั่วไป มหาวิทยาลัยได้มีการวิจัยและพัฒนาสูตรอาหารสุกรต้นทุนต่ำ ร่วมกับบริษัทฟาร์มป๋าจำกัด และบริษัทไบโอน่านจำกัด ซึ่งจะสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดน่านได้ และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดน่าน ได้ชี้แจงรายละเอียดการต่ออายุใบรับรอง และขั้นตอนการขอรับรองมาตรฐานฟาร์มแก่กลุ่มเกษตรกร ซึ่งสุกรจากฟาร์มที่ได้รับมาตรฐานจะสามารถสร้างโอกาสทางการตลาดที่สูงขึ้น และยกระดับการผลิตสุกรของจังหวัดน่านต่อไป